3 เหตุผลก่อนที่เราจะผันตัวเป็นนักลงทุน มันจะเป็นยังไงไปดูครับ ตอนที่เจเป็นพระเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะรวยมาตลอด ได้คิดแล้วก็หาความรู้ว่าจะทำอะไรต่อไป แล้วก็หาว่าเราจะทำอะไรแล้วเราจะรวยได้ เพราะว่าเจก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะที่ดีเท่าไหร่นะครับ ถึงได้มาบวชเป็นพระพอบวชเป็นพระเสร็จเราก็ได้ทุนถึงได้เรียนต่อแล้วก็มีความรู้นะครับ ที่บ้านก็ไม่ได้สอนหรือว่าให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ที่บ้านก็บอกแค่ให้เรียนสูงๆมัธยัสถ์อดออม เรียนสูงๆแล้วก็จะได้ทำงานดีๆ ทางบ้านหลายคนก็อาจจะบอกประมาณนี้ แต่พอไปเห็นแล้วเนี่ยก็มีหลายคนที่ไส้แห้ง เพราะว่ามีคนที่เป็นด็อกเตอร์ก็ไส้แห้งก็มีนะไม่ได้รวยอะไรเขาเป็นนักเรียนแต่เขาไม่ได้เป็นนักปฏิบัติ แล้วเราก็เลยได้คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีถึงเราจะได้รวยแบบเขาบ้าง ก็ได้ไปเจอหนังสือที่เป็นแบบ top sales ครับของคุณปาวิทย์กลิ่นประทุมเจก็ได้เริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นว่าหุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดมาก อาจารย์วอได้บอกว่าถ้าเรารักการเขียนรักการอ่าน รักการเรียนรู้เราจะอยู่เหนือคนนะครับ เลยหาวิธีการลงทุนเอ้ยมันก็โอเคนะในหุ้นเนี่ยได้กำไรด้วยได้สร้างเงินได้ด้วย ส่วนตัวเจคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เอ้ยโอเคนะไม่ต้องทำอะไรแค่นั่งดูเขียวๆแดงๆก็โอเคแล้วถ้าเขียวเราก็ได้ตังค์ถ้าแดงเราก็เสียตังค์แต่เราพยายามให้มันเขียวไว้ก่อนนะครับแต่มันคงไม่ได้ฟลุกถ้าเราฟลุกเนี่ยเราอาจจะทำซ้ำไม่ได้ ถ้าเราเก่งขึ้นมาเราทำซ้ำได้เรื่อยๆ พอร์ตการลงทุนก็จะเติบโตขึ้นไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็คือมุมมองที่เจมองตั้งแต่ตอนที่เริ่มศึกษาหุ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะได้หนังสือดีด้วยก็เลยมาถูกทาง ตอนอ่านกับตอนลงมือทำมันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดให้เรียนรู้และศึกษาให้ดีนะครับ และเราสามารถลงทุนได้หมด ไม่ว่าเราจะมีเงินเยอะหรือว่าเงินน้อยทำงานประจำทำข้าราชการอะไรก็แล้วแต่เราสามารถลงทุนได้หมด ความรู้น้อย ความรู้ไม่มีก็ศึกษาได้นะครับ แต่ขอให้ตั้งใจแล้วก็ลงมือทำนะครับ เพราะว่าโลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับมือสมัครเล่น ถ้าเราตั้งใจเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาดีแน่นอนนะครับและข้อที่ 1 ของเหตุผลที่เราต้องผันตัวมาเป็นนักลงทุนนะครับ ข้อแรกก็คือดอกเบี้ยเนี่ยในธนาคารเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย ลองเข้าไปดูดอกเบี้ยในธนาคารเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยอะครับ 0.5% อย่างเงี้ยปันผลต่อปี สมมุติว่าถ้าเราฝากเงินไป 1 ล้าน ปันผลของแต่ละปีของเราเนี่ยได้แค่ 5,000 บาทต่อ 1 ล้าน มันหมดยุคของการที่ฝากเงินแล้วก็กินดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยดอกเบี้ยของประเทศเราเนี่ยสูงถึง 10% ก็คือถ้าเราฝากเงิน 1 ล้าน เราก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ยปีละ 100,000 คนสมัยก่อนก็เลยมีเงิน 10 ล้านก็สามารถเกษียณได้แล้ว ปีหนึ่งก็ได้ดอกเบี้ยปีละล้านก็สบายเลยทีนี้ตอนเกษียณ แต่ตอนนี้ถ้าเราเอาเงินไปฝากแบงก์แบงก์เขาก็เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนต่ออยู่ดี แบงก์เขาได้กำไรเขาก็จ่ายปันผลที่น้อยนิดมาให้กับเรานะครับ สามารถที่จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนเองไม่ดีกว่าเหรอและข้อที่2นะครับก็คือเรื่องเงินเฟ้อหรือว่า inflation เงินเฟ้อเนี่ยคืออะไรพูดง่ายๆก็คือเงินจำนวนเท่ากันแต่ตอนนี้สมัยนี้ซื้อของได้น้อยกว่ายกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวชามละ35แต่ตอนนี้อาจจะเป็นชามละ50 70แล้วก็ถึงอาจจะ80ได้นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแต่เงินเดือนเท่าเดิมตอนนี้ประเทศไทยเงินเฟ้อปีละ 4% ถ้าเราฝากเงิน1ล้านเงินเราจะหายไปปีละ 40,000 บาทนะครับก็ iPhone เครื่องหนึ่งแล้วเงินมันหายเนี่ยเราไม่ค่อยรู้เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันเท่าเดิมเงินฝากในธนาคารก็เท่าเดิม1ล้านบาทก็เป็นตัวเลข1ล้านบาทเท่าเดิมนะครับและข้อที่3เราก็ควรจะมีรายได้หลายช่องทาง คนที่รวยขึ้นมาได้เนี่ยเขาไม่ได้มีรายได้แค่ช่องทางเดียวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนที่รวยโอเคเพราะเงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างแต่ถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นเลยก็ไอ้เหี้ยกูขอรวยไว้ก่อนก็แล้วกันคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้หรือว่าในเมืองไทยก็คนจะมีรายได้เนี่ยแค่ช่องทางเดียวเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเก้าอี้เนี่ยถ้าเรามันมีขาเดียวก็เหมือนรายได้ของเราถ้ารายได้ของเรามีช่องทางเดียวถ้ารายได้เนี่ยมันหายไปเราก็จะล้มได้ง่ายๆนะครับมันควรจะมีช่องทางรายได้อื่นเข้ามาเสริมด้วยซึ่งตลาดหุ้นเองเนี่ยมันเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอาชีพด้วยไม่ต้องใช้ความรู้อะไรที่มากมายแต่ต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเก่งด้วยและทุกคนก็สามารถทำได้และเราก็อย่ามีรายได้ทางเดียวนะครับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมมาจนจบสำหรับคลิปนี้ผมเจนะครับจากเพจ Professor Rockstar สวัสดีครับ